สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พระมหามรณภาพคาโต๊ะคอมในกุฏิหลังเพิ่งฉีดวัคซีนเข็ม2เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ร้อยตำรวจเอกบรรจงศักดิ์พิมลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากน้ำชุมพรรับแจ้งจากพระมหาสมศักดิ์กิจจสาโรเจ้าอาวาสวัดพิชัยยารามหรือวัดท่ายางกลางหมู่ที่ 4 ตำบลท่ายางอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรว่ามีพระลูกวัดมรณภาพอยู่ในกุฏิจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์โรงพยาบาลปากน้ำชุมพรหน่วยกู้ภัยสายชนและมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ที่เกิดเหตุพบกุฏิลักษณะเป็นห้องปลูกติดกัน4ห้องภายในห้องพบพระนอนมรณภาพอยู่ภายในห้องสภาพกึ่งนั่งกึ่งนอนศีรษะพาดอยู่บนโต๊ะทำงานมีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่บนโต๊ะห่มจีวรครึ่งล่างทราบฉายาตามบัตรประชาชนคือพระมหาพายุปรึกษาอายุ35ปีตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดส่วนภายในกุฏิไม่พบการรื้อค้นพระมหาสมศักดิ์กล่าวต่อว่าเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาหน่วยพยาบาลของโรงพยาบาลปากน้ำชุมพรได้จัดรถมารับพระมหาพายุไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่2พร้อมกับพระรูปอื่นๆและหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วก็เดินทางกลับก็ยังปกติมีการโพสต์เฟซบุ๊กของตนเองถึงการไปรับวัคซีนเข็ม2และดูอาการมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวกันมากทุกคนเป็นห่วงเพราะทราบว่าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่เพราะด้วยรับการฉีดวัคซีนมาแล้ว1เข็มจึงคาดว่าจะไม่เป็นอะไรแต่รุ่งเช้าของวันที่3ชาวบ้านได้นำอาหารจะมาถวายแต่พบว่าประตูไม่เปิดจึงให้พระลูกวัดช่วยมาเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบจึงเอะใจได้ช่วยกันงัดหน้าต่างเข้าไปก็พบว่าพระมหาพายุนอนฟุบเสียชีวิตอยู่หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์จึงได้แจ้งเจ้าอาวาสและแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบดังกล่าวพระมหาสมศักดิ์กล่าวต่อมาทางพ่อและญาติทราบข่าวได้เดินทางมาดูศพพระมหาพายุด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะทางผู้เป็นพ่อที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกร้องไห้ด้วยความเสียใจล้มฟุบญาติต้องพากันพยุงออกมาปลอบใจและไม่ติดใจในการเสียชีวิตของพระมหาพายุเจ้าหน้าที่จึงได้มอบศพให้นำไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปอย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ